ระทึกเรือตรวจการไล่ล่าขบวนการลักลอบขนแรงงานเถื่อนกลางน้ำ สุดท้ายไปไม่รอด โดนรวบทั้งคนขับและแรงงานอีก สิบสาม คน สารภาพได้ค่าจ้าง สองพัน ส่วนแรงงานจ่ายค่าหัวให้นายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกบรรจง อมฤต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกกฤษชัย ทองอยู่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกพัชชัย กอดนาน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกสันติ พิทักษ์สกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขบุรี นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขบุรี พันตำรวจโทกิตติณัฐ ปรีชาวุฒิวงศ์ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรสังขบุรี พันตำรวจตรีประดิษฐ์ แร่เพชร สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรสังขบุรี ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีผู้ลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาลงเรือจากลำห้วยซองกาเรีย บริเวณท่าน้ำหินสามกอง มุ่งหน้าไปขึ้นฝั่งที่ท่าน้ำจงอั่ว หมู่สี่ ตำบลปรังเผล อำเภอสังขบุรี หลังจากได้รับแจ้งจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสังขบุรี ร่วมกับเจ้าหน้าที่ร้อยต่อชดหนึ่งสามสี่ เจ้าหน้าที่ทหาร หน่วยเฉพาะกิจลาดย่า กองกำลังสุรศรี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอสังขบุรี และกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน หมู่สี่ ตำบลปรังเผ สนธิกำลังลาดตระเวนและวางแผนในการจับกุม โดยเจ้าหน้าที่ได้นำเรือตรวจการออกไปดักซุ่มที่จุดชมวิวป้อมปี ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม เจ้าหน้าที่สังเกตพบเงาคล้ายเรือหางยาวลอยลำมาบนผิวน้ำ โดยไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เชื่อว่าเป็นเรือที่ใช้ขนแรงงานต่างด้าวอย่างแน่นอน ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวพร้อมส่งสัญญาณเรียกให้หยุด แต่คนขับเรือไม่ยอมได้เร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงนำเรือตรวจการไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนไปถึงบริเวณเกาะแก้ว คนขับเรือจึงยอมจำนนมอบตัว จากนั้นจึงควบคุมตัวทั้งหมดขึ้นไปบนฝั่ง แต่กว่าจะถึงท้องฟ้าสว่างพอดี ทราบชื่อคนขับเรือลำดังกล่าวคือนายวินอายุ สี่สิบเก้า ปี ชาวตำบลปรังเผ อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนเรือหางยาวยาวประมาณ สิบ เมตร กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร มีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานั่งแออัดมาเต็มลำ รวม สิบสาม คน เป็นชาย หนึ่ง คน หญิง สิบสอง คน โดยแรงงานทั้ง สิบสาม คน ไม่มีเอกสารมาแสดงอีกทั้งพูดภาษาไทยไม่ได้ ยกเว้นนายวิน คนขับเรือเพียงคนเดียว เพราะเป็นคนในพื้นที่ หลังจากควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรสังขบุรี โดยนายวิน ผู้ต้องหาให้การว่า ตนนำเรือลำดังกล่าวไปรับกลุ่มแรงงานมาจากท่าน้ำหินสามกอง บ้านซองกาเรีย หมู่แปด ตำบลหนองลู เพื่อนำไปส่งที่สวนทุเรียนที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ ท้องที่หมู่สี่ ตำบลปรังเผล เมื่อถึงจุดนัดหมายจะมีคนนำรถยนต์มารับไปต่ออีกทอดหนึ่ง โดยตนจะได้ค่าจ้างเที่ยวละ สองพัน บาท ระหว่างกำลังนำแรงงานจำนวนดังกล่าว เดินทางไปยังจุดนัดหมาย ก็มาถูกเจ้าหน้าที่ไล่ติดตามจับกุมตัวได้เสียก่อน ส่วนกลุ่มแรงงานให้การผ่านนายวินว่าพวกตนข้ามชายแดนเข้ามาในประเทศไทยด้วยการใช้ช่องทางธรรมชาติด้านอำเภอพญาตองสู่ ประเทศเมียนมาที่มีชายแดนติดกับหมู่เก้า ตำบลหนองลู จากนั้นมีชาวเมียนมาด้วยกันนำพาเดินลัดเลาะไปตามชายป่าแล้วมาลงเรือที่ท่าน้ำจุดหินสามกอง จุดหมายปลายทางคือต้องการไปทำงานในพื้นที่จังหวัดชั้นในของไทย หากถึงที่หมายต้องจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้าคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ก็มาถูกจับก่อน
หลังจากผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงนำตัวนายวินคนขับเรือส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจสังขบุรีดำเนินคดีในข้อกล่าวหากระทำความผิดฐานซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆเพื่อให้คนต่างด้าวพ้นจากการจับกุมโดยผิดกฎหมายส่วนผู้ต้องหาที่เป็นแรงงานต่างด้าวถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองในข้อกล่าวหา กระทำความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ